ได้มุมองศาตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ให้มากที่สุดซะก่อนก็คือเป็นการที่เรียกเลยเตรียมแผงให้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 ได้อะครับ ไม่งั้นพอเราวัดไม่ตรงปุ๊บเป็นไงครับได้ค่าน้อย
คาดเคลื่อน
ไปโทษว่า ไปโทษว่า โอ้
อะไรนี่ไม่มีคุณภาพ
อ่า
ดู
อะไร
อ่
ดู
ไม่ใช่นะ
าใช่
อาจารย์ถ้าถ้าดูจากวัดโวลต์วัดวงโวลต์สูงสุดได้ไหม
ใช่ วัดโวลต์สูงสุดโวลต์มันขึ้น แต่ว่า
ต่อแต่ไม่
เวลาเราต่อกระแสเนี่ยมันจะ
ไม่อ๋อต้องดูกระแส
ถ้าผิดผิดผิดทิศนะผิดทิศมันจะไม่ขึ้นนะครับ
โอเค ต้องวัดกระแสดีกว่า
ต้องวัดกระแสอ่าโอเค
จาน
อ่าตอนนี้เดี๋ยวลอง
จานน้ำอ่ะขวดน้ำให้
อ่าเดี๋ยวลอง ลองวัดอันนี้ดูก่อน
อ่าลองวัดดู
ตอนนี้เดี๋ยวให้ท่านใดดูก่อนตอนนี้
มิเตอร์
ทุกครั้งเนี่ยที่มีการจะวัดจะอะไรให้ดูข้างใน เพราะว่า ของเรียนก็อย่างว่านะครับ มันก็จะต้องมีวางยาไว้เป็นธรรมดานะครับ
อืม
เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า
ช่วยยกหน่อยช่วยอาจารย์ยก
อ่าได้ได้ครับผมไม่เป็นไรได้ เนื่องจากว่าตัวขั้วตัวอะไรเนี่ยเสียบเข้าเสียบออกกันบ่อยๆนะครับ มันก็อาจจะมีมีเหตุการณ์ที่ ขั้วไม่ต่อนะครับ เราก็
อ๋อ
ค่อยดูแล้วก็ดูไปนะครับเอาคราวนี้เราจะวัดแผงพารามิเตอร์ของแผงนี้ก่อนนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับเอาท่านท่านท่านใด ลองดูได้เลยครับ ลองดูเผื่อจะได้
ขอวัดโวลต์ก่อนเอกวัดโวลต์ก่อนดิ
ลองทำด้วย
ก็ต้องเป็นผมเลย
อ่าอ่าได้ได้
เอกวัดโวลต์ดูก่อนก็ได้ใครมีดิจิตอลวัดโวลต์ดูก่อนแล้วเดี๋ยวให้วัดกระแสดู
วัดโวลต์เลยครับวัดโวลต์วัดกระแสดู ได้วัดโวลต์วัดกระแสลองดู
ตั้งโหมดโวลต์
อ่าลองดูมีสามแผงเลยครับ ผมเข้าเข้าเลยครับลอง
อ่าของใครมีดิจิตอลวัดได้
เผื่อจะเทียบกันนะครับของคุณนักรบเข้าทางนู้นเลยก็ได้ วัดโวลต์ก่อนนะครับ
วนนี่
โวลต์โวลต์ตั้งสูงไว้ก่อนห้า
เอส
อ่าตั้งโวลต์ไว้ก่อน
สิบร้อย
นี่นะครับ V
ตอนนี้
ร้อย
นี่นะครับ
อ่า V แล้วก็ เอ ซี หรือ ดี ซี ครับผมที่กด
บีดีซี
อ๋อ ปึ้ง โอเค
เอซี
อ่ากดสีฟ้า เมื่อวันเสาร์ผมไปทำงานนะ ผมไว้ท้ายรถนี่แหละ
โอเค
บี
ปรากฏว่า
บี ดีซี
ฝนตกลืม
ดี ซี ครับดี
โอเค
ซี
ทั้งคืนเลย อ่าโอเค วีดี
โอเค
ซีนะครับวางนะครับ
วางได้นะครับ
วางเลยวางเลย
อ่าเวลาวางเลยไม่เป็นไร ของไว้เรียนนะครับแล้วก็
เออ อ่าวัด
ตอนนี้
แดงบวก
เอ่อตัวเราก็อย่าบังนะ อย่าบัง อย่าบัง อย่าบังแผงนะครับ
อันนั้นน่ะถูกแล้วแดงบวกอ่ะ
ไม่ใช่มันจับไม่ถนัดพี่พี่เอา
อ่า